You ain't alone, girl. I'm here to ride with you, never leave your side. We go
Pepsi I Can Space.
Time isn't running away, 'cause we got enough money. Now you know you ain't alone, girl. I'm here to ride with you, never leave your side. We go ride
Yo Space.
Time isn't running.
โอ้โห
สุดยอดมากๆทำได้ยังไงเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บทำได้ยังไงอ่ะโอ้โหถือว่าเป็นความที่สุดยอดมากๆเลยนะฮะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนละกันครับชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับ ชื่อวรทัศน์ใจพิทักษ์เจริญครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับผม
นะฮะได้ข่าวว่าน้องแบงค์มีอายุแค่17 ปีเท่านั้น
ครับผม
นะฮะมีฉายาด้วยฉายาอะไรฮะ
ฉายาชื่อ Dynamic ครับผม
ได้มาไงครับ
อาจารย์ที่สอนมายากลเป็นคนตั้งให้ครับ
ครับผมนั่นคืออาจารย์มามาด้านั่นเอง
ครับผม
โอ้โหสุดยอดมากๆนะฮะครับผม
ใช่ค่ะเพราะว่าถือว่ายังเด็กอยู่เลยเนาะแล้วกลที่โชว์แบบเมื่อกี้เนี่ยถือว่าน่าตื่นเต้นนะแล้วก็เหมือนเป็นการแสดงมากๆเลยอะแบบว่าดูเป็นโชว์จริงๆไม่มันดูเป็นแบบ
ถูกต้องมันคือการแสดงผ่าน
เข้าใจปะ
เขาจะมีเทคนิคใช่ไหม
เข้าใจปะ ใช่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 ดูแบบมีกดกงกดกดอะไรอย่างงี้จะเขาเรียกว่าเป็นการโชว์ประเภทอะไรคะ
ครับผม ครับ
เป็นมายากลประเภท manipulation ครับ หรือว่า
ครับผม
พูดง่ายๆ คือความว่องไวของมือครับ เป็นทักษะ
ครับ
อ๋อ
ที่ใช้ skill เช่นการเสกไพ่เนรมิตไพ่เป็นต้นครับ
ครับผมนะฮะ
ได้ข่าวอาจารย์กระซิบเรามาบอกว่า ทำได้คนเดียว
อ๋อ
มีคนเดียว
ท่านี้ครับท่านี้
อ๋อก็คือไพ่ที่งอๆอยู่นี่นะฮะ
ครับ
จะสังเกตว่าไพ่ที่มีอยู่นี่ที่วางอยู่ตรงพื้นตรงนี้นะฮะเป็นไพ่ซ้ำกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเป็นแม่ของน้องเขาเองครับที่ให้น้องซ่อน เสร็จปั๊บน้องเอามาเล่นกันไม่ใช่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 
ไม่ใช่อะไรค่ะ ค่ะ